พี่น้อง งานจักสานจ้ะกระตา กระตาอันละร้อยสามสิบมีสวิงนำจ้ะ สวิง นี่เป็นยามใส่ของจ้ะนี่เป็นหมวก หมวกผ้า กองข้าวกับนี้จ้ะพี่น้อง กองข้าวหวด มีด ของใช้มากมายเลยค่ะ หมวก หมวกปลอกแขนหมวก ไหมพรม ยามจ้ะเปมีเปนอนด้วย ไม้กวาด ไปเบิ่งฟังทางนั้นจ้ะพี่น้องมี กับข้าว ไก่ทอด นี่เป็นเกี๊ยวจ้ะ เกี๊ยวไก่ทอดปลาทอด ยำ ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดกันนี้จ้ะ มัดละห้าบาท ขนมจีน ผักสด นี่เป็นขนมนางเล็บจ้ะพี่น้องขนมนางเล็บ
ลูกชิ้นน้อยเด้ถุงเท่าไหร่
ไข่
ห้าสิบ
มีพริกเผา
เท่าไหร่แม่แม่ลูกชิ้นน้อยนี่เท่าไหร่
อ่าย่างปลาแห้ง
อันอันเขียวนี่เด้
แคบหมู มีไก่ ปลาทูหอมปลาทูเค็ม
มองมองนี่เขียนบอกดอก ถุงละห้าสิบบาท
ไข่เป็ดจ้ะพี่น้องไข่เป็ด นี่จะเป็นผักสดจ้ะ ผักสดสดมะเขือเทศถุงละสิบบาท
สิหิวนอนเลย
มะม่วงสุกจ้ะพี่น้องโลละสามสิบบาทไปเอารถ
มื้อแลงแล้วได้สิไปเอายากินหั่น โอ้นอนบ่หลับอีหลีเด้นี่น่ะ
สามสิบแตงสิบบาท แตงโม สามสิบห้าเด้
น้อยเท่าใดน้อมังมน
เปลือกหนาหรือเปลือกบางวะติ
เรียบ
ขนมจีนสิบบาท
ขนมจีนสิบบาท
ปลาทอดจากบาทละ
ยี่สิบห้าบาท
นั่นป้ามาแล้วป้านักเลี้ยงอ่ะ
ใส่
มันก็ทอดลงหันนั่นเลย
โอ้ ปลาทอดไก่ทอด
มันหยุดแล้วหัวก็
อันนี้ปอเปี๊ยะเด้
แม่นปอเปียะ
ปอเปี๊ยะ
แล้วละสิจ้า
ปลานักเลงตัวละเท่าใดยาย
ตัวละสิบบาท อันนี้ตอนแรงมันตันได้เฮ็ดเลยตอนเช้า
ปลาทอดตัวละยี่สิบห้า
ซื้อไปอีกแล้ว
ไก่ชิ้นละสิบห้า ทายหลายๆรอบ <laughs> ดูหลายๆรอบ ผักดองจะพี่น้องถุงละสิบบาท ส้มผัก พริกสดถุงละห้าสิบ
พริกน่ะเป็นตะเผ็ดตะเผ็ดไหม พริกเนี่ยคั่วเองดิแม่ ผู้เป็นตะเผ็ดให้
กะหล่ำสิบบาท
ว่าจะไปซื้อไปแค่สิเนี่ย
บ่เร็วอันเอาซื้อมาแต่บ้านอยู่
ไปซื้อมันนี่แม่ถุงน้อยก็มีตัวโอ้ยมาจากบ้าน
จ้า กินแค่กล้วยน้อยนี่เดี๋ยวกล้วยฉาบนี่แหละ
ตีอันอันอันนี้ก็แซ่บเพื่อกันนะ
แต่
ไม่แซ่บเพื่อกันละคนละเจ้ากัน คนละเจ้ากันนั่นฟานน้านี่ฟานบาง
ปลาหวานสิบบาท อันนี้สิบบาทดิจ้ะนะ
สิบบาทจ้า
เอาเป็นตาไปทอดใบเถอะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่สิบบาทกันดิแม่
จ้า แซ่บเพื่อกันละอันนี้ก็แซ่บอยู่หนักฟานหนา
อาจ้ะ
ยี่สิบบาทนะคะ
ปลาหวานจ้ะ
นั่งยำเด่นวะ
เบิ่งดอกไม้จ้ะพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ คลิปนี้ฝากไว้จำนี่ละจ้ะซื้อกับข้าวแล้วจะกลับห้อง กลับบ้านแล้วค่ะ